สวัสดีครับ ผมยาจาก ROCKYHOPPER and Home G.Y.M นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่เจ็ดนะครับ อี พี นี้เนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เราไปยิมนะครับ อ่าเราก็ต้องไปในสถานที่ที่มีคนเข้ามาใช้บริการเยอะแยะมากมาย จึงทำให้นะครับตาม Fitness ต่างๆเนี่ยมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีกฎ ไม่ว่าจะเป็นกฎในการใช้สถานที่การใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีรับรองครับวุ่นวายแน่นอนถ้าไม่มี เพราะต่างคนต่างที่มาเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง อารมณ์แบบไหนนิสัยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีกฎเพื่อทำให้แต่ละคนประพฤติปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันนะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ทั้งยิมและ Fitness เนี่ยมีกฎขึ้นมาก็เพื่อเหตุนี้นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือมารยาทนั่นเอง เพราะว่าการที่เราไปยิมหรือ Fitness เราก็ต้องมีมารยาทในการที่เราไปใช้สถานที่ร่วมกับคนอื่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้นะครับจะเป็นการยกตัวอย่างนะครับว่ามารยาทในการใช้ยิมหรือ Fitness มีอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราใช้อุปกรณ์เสร็จเนี่ย เราก่อนที่จะลุกขึ้นหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ย ให้ดูให้ดีนะครับว่าเรามีเหงื่อไหม ถ้าเรามีเหงื่อเนี่ย ให้เรารีบหาผ้าเช็ดนะครับ เพราะว่าคนที่เขาจะใช้เครื่องต่อไปเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่า เพราะเหงื่อนะครับ เราก็ไม่อยากจะโดนของคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอื่นก็ไม่อยากโดนของเราดังนั้นเวลาเล่นเสร็จนะครับ อย่าลืมเช็ดเหงื่อของเราออกจากอุปกรณ์ที่ใช้ด้วยนะครับ เมื่อเราใช้อุปกรณ์แล้วนะครับ เราควรเก็บไว้ที่เดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นน้ำหนัก ดัมเบล บาร์เบล นะ เพราะว่าหนึ่งเลย คนอื่นเขาจะมาใช้ต่อ เขาจะใช้ไม่ได้ เขาจะหาไม่เจอ สอง ก็คือ จะเป็นการเกะกะนะครับ เมื่อถ้าเราไม่ได้ใช้บริเวณนั้นแล้ว คนอื่นจะมาใช้ ของวางอยู่ครับ แล้วใครจะไปเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บของหรืออุปกรณ์ที่เราใช้แล้ว เก็บไว้ที่เดิมนะครับ ไม่เอาวางไว้ บนพื้นเหมือนอย่างที่เห็นนะครับ ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้นะครับสำหรับคนที่เล่นหนักๆ โดยเฉพาะผู้ชายตัวใหญ่ๆเนี่ย เวลาเล่นเสร็จจบท่านั้นแล้ว ควรเอาแผ่นน้ำหนักเนี่ยออกแล้วเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเล่นต่อไปมาเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย เขาไม่มีแรงเก็บแผ่นน้ำหนักที่คุณใส่เอาไว้นะครับ เวลาที่เราฝึกนะครับ อย่างหนึ่งเลยคือการร้องนะครับ การร้องหรือการตะโกนออกมาเนี่ย มันสามารถทำได้จริงนะครับ แต่อย่าโอเวอร์มาก หรือว่าดังมากจนเกินไปนะครับ เราต้องเกรงใจคนที่เขาฝึก หรือว่ามาใช้บริการด้วย แล้วอีกอันหนึ่งคือ อย่าขว้างน้ำหนักลงพื้น หรือว่าปล่อยน้ำหนักแรงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเสียหายคุณต้องจ่ายนะครับ
เที่ยวว่าอะไรอย่าโยนของลงพื้น
ถ้าเป็นเหมือนตัวอย่างนะครับ สมควรโดนครับแบบนี้ อันนี้จริงแล้วนะครับ การที่เราเนี่ย โยนดัมเบล แต่ที่จริงไม่ได้โยนนะ เขาเรียกว่าวางดัมเบลลงพื้นเนี่ย อาจจะดัง ไปหน่อยเนี่ย หรือว่าอาจจะลักษณะที่ว่าไม่สามารถที่จะวางลงพื้นได้แบบปกติเนี่ย เพราะว่าเราเล่นหนักเนี่ย ถือว่าอนุโลมได้นะครับ ว่าอาจจะมีเสียงดังบ้าง แต่ไม่ใช่การที่คุณโยนเหมือนในคลิปนะครับ เพื่อความสะใจเฉยๆ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ควร เพราะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้ามันเกิดความเสียหายคุณต้องจ่ายนะครับ เหมือนกันที่คุณมีเสียงดัง ถ้าเกิดฝึกจากการที่ จากการที่คุณฝึกหนักเนี่ย มันอาจจะต้องมีเสียงออก เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ไม่ใช่ว่าคล้ายๆเหมือน acting เฉยๆ อย่างเงี้ยไม่ควรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเสียงมันออกมาจากการฝึกจริงๆ ที่มันออกมาจากความความหนักของมันจริงๆอ่ะ อันเนี้ยโอเคครับ อันนี้สำคัญนะครับ เวลาที่เราอยู่ในยิมหรือ Fitness เนี่ย เวลาคุยโทรศัพท์ อย่าเสียงดังนะครับ เพราะว่าจะรบกวนคนอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรจะใช้เสียงให้เบาหรือไม่ก็ปิดมือถือไปก่อนก็ได้นะครับ
เฮ้ยสบายดีเพื่อนเออไม่ได้เจอกันนานเลยแหม ก็น้ำท่วมมันเนาะไม่ได้เจอกันเออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมดโควิดก็ค่อยเจอกันก็ได้นะ
เบาๆได้ไหมคะ
เออไม่มีอะไรมีป้าบอกนิดหน่อยเราคุยกันต่อดีกว่า
お前はもう死んでいる。何？
เออว่าไง เออนั่นแหละนะ
อันนี้สำคัญนะครับ ว่าเวลาฝึกเนี่ยเราก็ต้องมีระยะเวลาในการฝึก ไม่ใช่ว่าพักเซตก็คือเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ผ่านไป สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ค่อยมาเล่นอีกหนึ่งเซต อันนี้ก็คือมันจะรบกวนเวลาที่คนอื่นเขาจะมาเล่นเครื่องต่อนะครับ ถือว่าไม่โอเคนะครับ
เหลือกี่เซตคะ
เหลือเจ็ดเซต
ค่ะ ยังไม่ครบหรอคะ
ยังถามอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะเออ
Game over.
สำหรับเรื่องการกินนะครับ เราควรจะกินในโซนที่เขาจัดไว้ให้ ไม่ควรที่จะนำอาหารเนี่ยเข้าไปกินในในพื้นที่ที่เขาฝึกหรือว่าพื้นที่ที่มีพวก machine หรือเครื่องฝึกนะครับ เพราะว่าเศษอาหารมันอาจจะทำให้เครื่องพังน้ำอาจจะทำให้เครื่องเกิดสนิมได้ บางที่เนี่ยเขาจะมีที่เอาไว้สำหรับวางน้ำด้วยซ้ำนะครับเขาไม่ให้เอาเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในการกินควรที่จะกินในพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้เท่านั้นนะครับ อันนี้คือมารยาทหลักๆนะครับ ที่เราควรรู้ก่อนที่จะไปยิมหรือ Fitness แต่อีกอันนึงนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ คนที่ชอบถ่ายรูปตัวเอง เราก็ต้องดูนะครับว่าตอนที่เราถ่ายรูปเนี่ยจังหวะที่เราถ่ายรูปเนี่ยเราไปบังคนอื่นไหมหรือทำให้คนอื่นเนี่ย รำคาญหรือว่าไปรบกวนเขาไหมนะครับ เราต้องมองให้ให้ดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นกระจกแล้วเราจะถ่ายรูปเลยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมองรอบข้างว่ามีใครไหมถ้าไม่มีโอเค ค่อยถ่ายได้อันนึงคือต้องดูด้วยนะครับว่า Fitness นั้นอ่ะเขาให้ถอดเสื้อถ่ายรูปไหมเพราะบางคนชอบถ่ายนะครับ โดยเฉพาะผู้ชาย อันนี้ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ROCKYHOPPER and HOME G.Y.M ด้วยนะครับ